สวัสดีครับมื้อนี้ทักทายกันยามเช้านะครับ วันที่ 10 เดือนกันยายน 2568 ครับคอกงัวพ่อวานครับ มีทรงนะครับ โคมแม่ลูกครับ ลูกสติงเล่นะครับ 13,500 นะครับ ออกแล้วเด้อ โคมสุดท้ายสำหรับมื้อนี้ครับ โคมสุดท้ายพ่อวานขึ้นรถให้เรียบร้อยแล้วครับ บ่าวยันกสิไปส่งบ่ไกลแล้วครับอำเภอเขมราฐครับจังหวัดอุบลราชธานีเนาะ คุณแม่ เจ้าของงัวทั้งบุญกะเตรียมตัวรอรับแล้วครับผม บ่าวยันกะสิจวดไปให้นะครับ อีกจะหน่อยประมาณ บ่เกิน 10 โมงครับฮอดเนาะ บ่าวยันก็ค่อยๆไปนะครับมื้อนี้ก็บรรยากาศดีครับแดดออกฟ้าแจ้งแจ่มใสครับ ไปโล่งๆสบายๆนะครับ ของงัวพ่อวานมื้อนี้กะ คู่สุดท้ายครับของมื้อนี้ครับ ในคอกกะบ่มีหยังแล้วครับมื้อนี้ <laughs> ในคอกกะโล่งแล้วครับ เดี๋ยวมื้ออื่นหรือมื้อหน้านะครับก็สิได้หางัวงามๆมา ตุนไว้ใหม่นะครับลงคลิปใหม่เนาะ สำหรับ มื้อนี้กะ เดี๋ยวบ่าวยันไปส่งอำเภอเขมราฐนะครับ เดี๋ยวติดตามตอนลงรถครับผม ครับก็มาฮอดแล้วครับ บ้านตาดภูขามครับตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับ มาฮอดจอดถึงแล้วบ่าวยันมาถึงวังหันนี้ นะครับห้องกะ ดับเครื่องว่ามัน <laughs> ทางกะสิเละๆจักหน่อยเนาะครับ <laughs> แต่ใครอยู่มันกำลังแห้งลงมาอีกละลงมาบัดนี้ น่ะ เพราะว่าเอาลงแล้วครับ ลงให้เรียบร้อย เลี่ยมหญ้าโชว์จักบาทดูเอา เลี่ยมหญ้าโชว์จักบาทดูเอ้ยเอาใหม่นั่นน่ะเห็นบ่ เอาเลี่ยม <laughs> กินหญ้าเลี่ยมหญ้าดีครับงัวตัวนี้แม่นี่นะบ่ต้องห่วงเรื่องกินหญ้าเด้อครับเด้อ เห็นนอนจ้อยก็จริงแต่ว่าลูกมันกินนมเนาะธรรมดาเดี๋ยวมันก็ตึงขึ้นมา นี่เด้เบิ่งคนกินหญ้านี่แหละครับบ่ต้องห่วงเห็นบ่ ปล่อยเล่มน้ำ เดินนี่โอ้ยสบายเลยครับบ่ต้องเกี่ยวหญ้าให้ยากเลย สำหรับแม่นี่นะบ่ต้องหาหญ้ายาก สบายแม่เนาะคุณแม่หน่อยเนาะครับเนาะ บ้าน ตาดภูขามนะเพราะว่าตอกรักกลามเลยทันทีเลยครับ
คือบ่ไปผมจะกวางให้มันบ่
หรือเอานี่ซะก่อนเนาะ ตอกนี่ซะก่อนจังได้กะหูเสื่อง ดีบ่ต้องห่วงตัว ลูกก็สิธรรมดาจะหน่อยเนาะแม่ลูกมันจังหน่อยมัน
มันได้จักเดือนแล้ว
ลูกนี่ได้อยู่ 4-5 เดือนได้นะครับ จังได้กับปีละลูกแน่นอนแม่นี่ ครับมาฮอดแล้วเรียบร้อยมื้อนี้ก็ ส่งบ่ไกลนะครับเนาะอำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีแล่นมาประมาณ40กิโลฮอดแล้ว บรรยากาศก็ดีบ่เจอฝนเจอฟ้ามื้อนี้ครับแต่ว่าหาสิเละจักหน่อยหนึงเพราะว่า <laughs> สภาพ <laughs> มันยังบ่ทันแห้งดีครับยังบ่ทันแห้งดี พอยันก็เกือบได้งานคือกันว่าซั่น
ได้เครื่องตัดหญ้ามาให้เราแล้วบัดนี้
ครับ <laughs> ครับเบิ่งเพิ่นก็เตรียมย้ายไว้ให้ สำหรับงัวอยู่คอกแม่นั่นนะครับ ยังอยู่คือเก่าครับ แม่ขาวโอเคครับสำหรับคลิปนี้เนาะเอายันก็ทำภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ ในเวลาเตรียมตัวกลับ คือเก่าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อคลิปช่องบ่าวตึ๋งปทุมราชของเฮาในช่อง YouTube หรือ ที่เป็นเพจ Facebook นะครับ ได้งัวมา ใหม่คลิปใด งัวงามมาก็ ฝากโทรมาจับจองเลยครับ จองก่อนก็ได้ก่อนนะครับเนาะสำหรับ ผู้ใดที่สนใจงัว กับคอกงัวพ่อพันธุ์ของเฮา ในช่อง YouTube ตึ๋งปทุมราชครับ ฝากไว้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ